สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาทำ random ในหัวข้อ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเขากับมือที่สาม เรามาอัปเดตกันนะคะว่าในตอนนี้เวลานี้ คนที่คุณกำลังคิดถึงกับมือที่สามหรือคนที่เข้ามาในชีวิตของเขาในตอนนี้ ความรักความสัมพันธ์หรือสถานการณ์ของเขาทั้งสองคนเป็นยังไงกันบ้างคลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเขากับมือที่สามในตอนนี้เป็นไปในทิศทางใดนะคะ สามไม้เท้า มันเป็นความสัมความสัมพันธ์ระหว่างเขากับมือที่สามในตอนนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่มองมองอนาคตร่วมกัน ในตอนนี้เขาเริ่มมองอนาคตของคนสองคน ว่าเราอยากมีอนาคตในรูปแบบไหน แล้วเขาค่อนข้างคิดกันไปไกลมากแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการการใช้ชีวิตในอนาคต การแต่งงาน การมีครอบครัว การสร้างครอบครัว ในตอนนี้สถานการณ์ของเขากับมือที่สามวางแผนกันในระยะยาวแล้วว่าเราจะไปต่อกันยังไงกับความสัมพันธ์ แล้วเราจะทำยังไงต่อกับความสัมพันธ์นี้ และมีเป้าหมายที่ทั้งสองคนต่างคาดหวังและคาดฝันเอาไว้แล้วนะคะ แปดดาบ ซึ่งสิ่งที่มันเกิดขึ้นจะมองว่ามันทำให้คนของคุณรู้สึกอึดอัด เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นการวางแผนในอนาคตหรือการมองไปในอนาคตร่วมกัน มันอาจจะเป็นความต้องการของมือที่สามที่พยายามจะเร่งรัดหรือพยายามจะรวบรัดตัดตอนให้ความสัมพันธ์นี้มันดำเนินไปได้เร็วมากขึ้น ดังนั้นคนของคุณค่อนข้างรู้สึกอึดอัดกับสิ่งที่เป็นอยู่ เพราะบางอย่างเขาก็ยังไม่ได้อยากทำ ความสัมพันธ์หรือสถานการณ์บางอย่างเขายังรู้สึกว่ามันเร็วเกินไป แล้วที่สำคัญบางเรื่องเขายังไม่แน่ใจด้วยซ้ำว่าถ้าเขารับปากไปแล้วเขาจะทำมันได้จริงไหม เพราะเขายังมีข้อจำกัดในหลายๆเรื่องที่ไม่สามารถทำอะไรในแบบที่คุยกันเอาไว้หรือที่มือที่สามต้องการจากเขาได้ ดังนั้นเขามีความอึดอัดค่อนข้างมากนะคะกับสถานการณ์ที่เป็นในตอนนี้ Temperance แต่ว่าคนของคุณก็ยังพยายามที่จะประคองความสัมพันธ์ให้มันไปต่อได้ เพราะเขายังคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันยังน่าจะไปต่อได้ และมันน่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ดี เพียงแต่เขาจะต้องพยายาม ทำทุกอย่างให้มันมากกว่านี้ ไม่ว่าจะทำงานให้มากขึ้น หมุนเงินให้เร็วขึ้น หาเงินให้เยอะขึ้น เพราะเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันทำให้เขาตื่นเต้น ความสัมพันธ์นี้มันทำให้เขามีความสุขและทำให้เขารู้สึกชุ่มชื่นหัวใจ ดังนั้นถึงแม้เขาจะอึดอัดมากแค่ไหนก็ตาม แต่เขายังพยายามที่อยากจะลองประคองความสัมพันธ์นี้ไปต่อ เพราะเขาเชื่อว่ามันจะทำให้เขามีความสุขได้ ดังนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนี้คือการพยายามปรับเปลี่ยนตัวเองของเขา เพื่อที่จะสามารถตอบโจทย์หรือตอบสนองสิ่งที่มือที่สามต้องการให้ได้มากที่สุดนะคะ หกถ้วย แต่ถึงแม้ว่าเขาจะทำขนาดนั้นนะคะ เขาก็ยังคิดถึงคุณ หลายๆเรื่องเขาเอาคุณเผลอไป เขาเผลอเอาคุณไปเปรียบเทียบกับมือที่สาม การอึดอัดที่เขาเป็นนั่นเป็นเพราะว่าตอนเขาอยู่กับคุณ คุณไม่เคยเร่งรัด ไม่เคยร้องขอ ไม่เคยขออะไรจากเขาเลย พอมือที่สามต้องการโน่นต้องการนี่แล้วพยายามอยากให้เขาทำอะไรทุกอย่างให้มันเร็วกว่าที่ควรจะเป็น เขาเลยรู้สึกอึดอัดและเผลอเอามาเปรียบเทียบกับคุณ ดังนั้นในตอนนี้เขาคิดถึงคุณมากๆนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้อยาก มันมีบางวูบที่อยากคุยอยากทักอยากมาหา เพราะเขาเอาเผลอเอาคนใหม่มาเปรียบเทียบกับคุณ ดังนั้นสิ่งที่คุณเคยมีสิ่งดีๆของคุณก็มากมาย มันเลยทำให้เขาคิดถึงคุณในขณะที่เขายังอยู่กับความสัมพันธ์ใหม่อยู่ ห้าดาบ แต่เขาก็รู้สึกผิดกับตัวเองนะคะ ถ้าหากบอกว่า ถ้าคุณถามจ๋าว่า ทำไมเขาคิดถึงคุณ แล้วทำไมเขาไม่ติดต่อมา ทำไมเขาไม่ทักมา เพราะเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำกับคุณ คนคนนี้อาจจะเคยผลักไสคุณออกมา อาจจะเคยใช้คำพูดที่ไม่ดีเพื่อทำให้คุณเดินหันหลังให้กับเขา ดังนั้นในวันที่เขามีปัญหาหรือในวันที่เขาทุกข์ใจ เขาจะกลับมาหาคุณหรือทักมาหาคุณ มันก็เป็นเรื่องที่เขารู้สึกว่าไม่สมควรจะทำ คนคนนี้ยังพอมีความละอายใจอยู่บ้างนะคะ เขาถึงได้รู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำกับคุณ เลยทำให้เขาไม่กล้าที่จะติดต่อคุณมา แล้วที่สำคัญเขาก็ยังมีความสัมพันธ์กับมือที่สามหรือคนที่สามอยู่ ดังนั้นเขาก็ไม่รู้ว่าจะติดต่อคุณมาแล้วบอกคุณว่าเราจะคุยกันในฐานะไหน ซึ่งคุณก็คงไม่ได้อยากเป็นเพื่อนกับเขา แล้วเขาก็ยังไม่สามารถที่จะกลับไปเป็นคนรักของคุณได้ ดังนั้นนี่ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาไม่กล้าทักทายคุณมานะคะ ไนท์ถือเหรียญ สถานการณ์ที่อึดอัดของเขาจะมองว่าเป็นเรื่องของมือที่สามหรือคนที่สามนะคะ ที่พยายามต้องการความชัดเจน ต้องการอะไรที่มันสร้างความเชื่อมั่นให้กับเขา เพราะเขาแย่ง แย่งคนของคุณไปจากคุณ ดังนั้นคนคนนี้ไม่มีความสุขแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรอกค่ะ มือที่สามหรือคนที่สามก็มีความทุกข์ใจกังวลใจ ว่าวันหนึ่งอาจจะมีใครแย่งคนของคุณไปจากเขาได้ด้วยเช่นกัน แล้ว แถมบางคนบางกรณีนะคะ จ๋ารู้สึกว่าเซนส์เขาลึกๆเขายังรู้สึกว่าคนของคุณยังไม่ได้ลืมคุณ ดังนั้นคุณเหมือนเป็นหนามยอกอกของมือที่สามค่อนข้างมาก เขาทะเลาะกันด้วยเรื่องของคุณบ่อยครั้ง ดังนั้นมือที่สามถึงพยายามที่จะเอาชนะคุณในเรื่องต่างๆ ไม่ว่าจะการทำให้คุณมองเห็นว่าเขาทั้งสองคนมีความสุขกันมากแค่ไหน หรือทำให้ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนมันรุดหน้าไปเร็วกว่าตอนที่เขาอยู่กับคุณ คนคนนี้ในการกระทำหลายๆอย่างมีการอยากเอาชนะคุณอยู่ในนั้นนะคะ สามถ้วย ในตอนนี้เขาทั้งสองคนถ้ามองจากภาพรวมค่อนข้างมีความสุขมากนะคะ ใช้ชีวิตกินหรูอยู่สบาย มีแต่ความสุข มีแต่การไปเที่ยวต่างจังหวัด มีแต่การพักผ่อนหย่อนใจ พากันไปทานอาหารตามที่ต่างๆ ที่หลายๆที่คุณไม่เคยไปกับเขาด้วยซ้ำ ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่ฉาบฉวยมากๆนะคะ เพราะเหมือนที่บอกมือที่สามยังรู้สึกว่าเขากลัวถูกแย่งและกลัว คน คนคนนี้กลับมาหาคุณ ดังนั้นเขาจึงต้องพยายามทำให้เหมือนตัวเองมีความสุขและพยายามทำทุกอย่างให้คนของคุณยังอยู่ตรงนั้น บางคนเขายอมนะคะ ยอมคนของคุณ เพื่อทำให้คนของคุณรู้สึกว่า อุ๊ย คนคนนี้ดีจังเลย ยอมเขาทุกอย่าง ช่วยเหลือเขาทุกอย่าง เพราะเขาต้องการซื้อใจคนของคุณเอาไว้ แต่ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่สิ่งมอมเมาซึ่งกันและกันดังนั้นทั้งสองคนยังลุ่มหลงในสิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของกันและกัน ธาตุแท้ของแต่ละฝั่งยังไม่ได้ออกมา ตอนนี้ทั้งสองคนยังมองเห็นแต่ด้านดีของกันและกัน และชีวิตของเขาเลยค่อนข้างมีความสุขในเบื้องหน้าที่คนอื่นมองเห็น แต่ ลึกๆในใจก็ไม่ได้มีความสุข เพราะคนของคุณก็มีแต่ความอึดอัดกับสิ่งที่มือที่สามต้องการความชัดเจนหรือบีบบังคับเขาหลายๆอย่าง ส่วนมือที่สามก็ไม่มีความสุขเขาก็กลัวว่าคนของคุณจะมีใครคนอื่นมาแย่งไป หรือแม้กระทั่งกลัวว่าคนของคุณจะกลับมาหาคุณเอง ดังนั้นภายใต้จิตใต้สำนึกของทั้งสองคนมันไม่ได้มีความสุขอย่างแท้จริงนะคะ The Chariot และความรักความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนก็ไม่ได้ราบเรียบไม่ได้สงบมาก มันมีแต่ปัญหาเข้ามาทดสอบเขาทั้งสองคนตลอดเวลา เพียงแต่ว่าในตอนนี้คนของคุณยังมีแรงกายแรงใจที่จะฝ่าฟันมันอยู่ ก็เลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อได้ เขายังรู้สึกว่าเขายังมีแรงบันดาลใจ ยังมีแรงดึงดูดใจที่จะทำอะไรเพื่อคนคนนี้ มีสิ่งที่อยากทำให้กับมือที่สามหรือคนที่สามอยู่ ดังนั้นไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเขาก็พร้อมที่จะสู้ เขาพร้อมที่จะลุย และอีกอย่างหนึ่ง เพราะเขาตั้งใจเลือกคนคนนี้แล้ว ดังนั้นจะให้เลิกกันกลางคัน หรือจะให้ทิ้งกันตอนนี้ เขาก็กลัว กลัวคุณจะเย้ยหยัน กลัวคนในสังคมของคุณหรือสังคมของเขาบางคนจะเย้ยหยันกับสิ่งที่เขาเลือก ว่าสุดท้ายก็ไปไม่รอด ดังนั้นตอนนี้ต่อให้ทุกข์ ต่อให้อึดอัด ต่อให้ไม่มีความสุขมากแค่ไหน เขาก็จะพยายามฝืน ฝืนให้ความสัมพันธ์นี้มันยังอยู่และไปต่อได้ สิบถ้วย ตอนนี้ถ้าถามว่าณวันนี้นะคะ เขามีความสุขดีนะคะ มีความสุขดี ถึงแม้ในใจจะมีความไม่พอใจกันอยู่บ้าง แต่เหมือนที่บอกคนของคุณเขายังพยายามอยากไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ด้วยเหตุผลหลายๆอย่าง ดังนั้นถ้าถามว่าณวันนี้ความสัมพันธ์ของเขาเป็นยังไง มันค่อนข้างดี ดีมากๆด้วยนะคะ และค่อนข้างมีความสุขครอบครัวคนรอบข้างก็รู้สึกโอเคกับทั้งสองคน มันเลยทำให้เป็นความสัมพันธ์ที่มีแต่ไฟเขียว และทุกคนก็อยากให้ทั้งสองคนเป็นครอบครัวกันเร็วๆ ไนท์ถือดาบ แต่อีกไม่นานนะคะ ราชาถือดาบ อีกไม่นานนะคะ ด้านมืดที่ทั้งสองฝ่ายปิดงำเอาไว้ ด้านมืดที่ยังไม่ได้เผยมาให้กันและกันเห็น มันจะค่อยๆเผยออกมา ทั้งสองคนจะได้รับรู้ด้านมืดของกันและกันมากขึ้น ดังนั้น ตอนนี้ต่อให้เขาพยายามปกปิดมากแค่ไหน ต่อให้คนของคุณพยายามไม่เผยธาตุแท้ออกไปมากแค่ไหน สุดท้ายความเป็นเขามันก็ไม่สามารถปิดบังได้หมด เพราะหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่มือที่สามหรือคนที่สามเรียกร้องจากเขา เขารู้ตัวอยู่แล้วนะคะว่าบางเรื่องเขาทำไม่ได้ แต่เขาจำเป็นต้องรับปากให้มันผ่านๆไปก่อน แต่เดี๋ยววันหนึ่งความจริงปรากฏทุกอย่าง มันก็จะถึงจุดที่เขาต้องกลับมารับผิดชอบและแก้ไขคำพูดของตัวเอง ซึ่งบอกได้เลยว่ามันมี มันเป็นปัญหาที่ค่อนข้างหนักหนาพอสมควร สิบไม้เท้า ความสัมพันธ์ของเขาทั้งสองคนถึงแม้จะมีความสุข แต่ก็มีความเหนื่อยเหนื่อยมากๆอยู่ในนั้นนะคะ เหมือนที่บอกค่ะ คนหนึ่งอึดอัด อีกคนหนึ่งก็ระแวง เพราะตัวเองเคยทำมาก่อน ตอนนี้ถึงแม้ว่าจะยิ้มให้คนอื่นเห็น ถึงแม้จะแสดงความสุขให้คนอื่นเห็น ถึงแม้ว่าบางช่วงเวลาเขาทั้งสองคนจะรู้สึกว่าความรักนี้มันเป็นความรักที่ใช่ของกันและกัน แต่มันก็มีความเหนื่อยมากๆอยู่ในนั้นเช่นกันนะคะ อยู่ที่ว่าเขาทั้งสองคนจะทนความเหนื่อยนี้ได้แค่ไหนเท่านั้นเองนะคะ ราชาถือเหรียญ จ๋ามองว่า คนของคุณเลือกคนคนนี้เพียงเพราะว่าอนาคตที่ดีกว่า เขามองที่อนาคตของตัวเขามองที่ทรัพย์สินนอกกายมองที่ สิ่งที่คนอื่นมองเห็น เขาไม่ได้ชอบหรือรักผู้หญิงคนนี้แบบจริงจัง เขาไม่ได้รักมือที่สามแบบบริสุทธิ์ใจ มันมีการคาดหวังผลประโยชน์อยู่ตรงนั้น มันถึงมีความพยายามหลาย ๆ อย่างที่จะประคองความสัมพันธ์ให้ผ่านไปได้ และยังมีแรงจูงใจบางอย่างที่จะทำให้เขาก้าวข้ามผ่านปัญหาต่าง ๆ ให้มันรอดไปได้ และเขาถึงพยายามหักห้ามใจไม่ให้กลับมาหาคุณทั้งๆที่อยากคุยกับคุณมาก เพราะเขารู้ว่าเขายังไม่สามารถเลิกกับมือที่สามหรือคนที่สามได้ เพราะเขายังไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการ คนคนนี้คาดหวังผลประโยชน์บางสิ่งบางอย่างจากมือที่สาม เพราะฉะนั้นบทสรุปของ topic เราในวันนี้มันอาจจะดูย้อนแย้งขัดแย้งกันนะคะ สถานการณ์ของเขาทั้งสองคนมันมีทั้งความอึดอัดความหวาดระแวงอยู่ตรงนั้น แต่เขาก็มีอนาคตที่วาดฝันไว้ด้วยกันแล้ว และเขาก็มีความสุขมากๆในเวลาที่ได้อยู่ด้วยกัน เพราะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ยังเห็นกันแต่ด้านดี แต่ลึกๆในใจทั้งสองคนเขาก็รู้สึกนะคะว่าความสัมพันธ์นี้มันเหนื่อยมากๆ และไม่รู้ว่าจะแบกได้ถึงเมื่อไหร่ วันหนึ่งไม่รู้ว่าใครจะหมดความอดทนก่อนกัน นี่คือบทสรุปความสัมพันธ์ของเขากับมือที่สามในวันนี้ค่ะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กันนะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้าง ชาวราศีเมษ ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก ชาวธาตุน้ำราศีมีนกรกฎพิจิก คนที่เกิดวันที่ สี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่ แปดสิบแปด ยี่สิบแปด ถ้าใครคิดว่านี่คือพลังงานของคุณ น้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ และจะรบกวนคอมเมนต์รับคำทำนายกลับไป ถ้าคุณคิดว่านี่คำทำนายของคุณ และรบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ